เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน บทที่ 4 ณ กลางหุบใหญ่ที่แทรกตัวอยู่ระหว่างทิวเขาเตี้ยๆสองลูก บริเวณนั้นสว่างไสวไปด้วยแสงจากกองไฟหลายกองที่ถูกก่อขึ้น เพิงพักน้อยใหญ่ที่สร้างขึ้นอย่างหยาบๆแทรกตัวอยู่ตามหมู่แมกไม้ ตรงกลางหมู่เพิงพักเหล่านั้นมีลานกว้าง ที่ณตอนนี้มีผู้คนกลุ่มใหญ่กำลังนั่งล้อมรอบกองไฟ ผู้คนเหล่านั้นต่างเปล่งภาษาบางอย่างที่ดูคล้ายจะเป็นบทสวดของพวกชนเผ่า ตรงกลางลานนั้นมีศพชายร่างใหญ่สองคนนอนอยู่บนแคร่ไม้ โดยมีชายตัวดำร่างใหญ่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ยืนถือไม้เท้าที่หัวกะโหลกมนุษย์ประจำอยู่ ชายผู้นั้นยืนกางแขนแหงนหน้ามองท้องฟ้าพร้อมกับงึมงำพึมพำภาษาประหลาดอย่างไม่ขาดปาก อีกด้าน กลุ่มคนทั้งชายหญิงที่นั่งล้อมรอบต่างเปล่งเสียงตามชายผู้นั้นอย่างไม่ขาดสายเช่นกัน ครั้นแล้วครู่ต่อมาคนพวกนั้นก็ลุกขึ้นพร้อมกับเต้นไปรอบๆกองไฟตามจังหวะบทสวดประหลาด ทางด้านพรานเฒ่าคำปันนายดำรงและพรานน้อยที่ถูกพวกคนป่าจับตัวมา พวกเขามารู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาท่ามกลางเสียงบทสวดประหลาดของพวกนั้น แทนที่จะมองเห็นท้องฟ้าในยามราตรีกลับเห็นเป็นกรงไม้ที่สูงประมาณเมตรกว่าๆแทน มือและขาทั้งสองข้างยังถูกมัดด้วยเชือกให้อยู่คนละมุม คอก็ยังมีไม้ไผ่ที่มัดเป็นหน้าจั่วสวมคอพวกเขาไว้อยู่ ทั้งสามพยายามยันกายลุกขึ้นแต่ทว่าความเจ็บแปลบและหนักอึ้งที่ท้ายทอยทำให้ทั้งสามคนต้องนอนอยู่ตรงนั้นอีกพักใหญ่จึงสามารถลุกขึ้นนั่งได้ นี่ ที่ไหนกัน พรานน้อยพึมพำออกมา น่าจะเป็นหมู่บ้านคนป่าครับ นายดำรงว่าหลังจากที่มองสำรวจไปรอบๆแล้วไอ้ไกรล่ะ มีใครเห็นมันไหม พรานคำปันเอ่ยถามขณะยันตัวลุกนั่ง ไม่เห็นเลยลุงหรือว่าพวกคนป่ามันจับไอ้ไกรไปไว้ที่อื่น พรานน้อยว่าพลางสะบัดหัวไปมาไล่ความมึนงงและความเจ็บ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ พรานเฒ่าว่า หลังจากที่สายตาของทั้งสามคน เริ่มสภาพคุ้นชินกับความสลัวตรงนั้นได้แล้ว ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทำเอาพวกเขารู้สึกชาว่าไปทั้งตัว เมื่อในทีแรกทั้งสามคนคิดว่าคนป่าพวกนั้นกำลังจะอะไรสักอย่างกับพรานไกร แต่แล้วก็ต้องโล่งใจ เมื่อจังหวะหนึ่งกลุ่มคนป่าพวกนั้นเผยช่องว่างให้มองเห็นเข้าไปถึงใจกลางพิธี ตรงนั้นมันเผยเห็นร่างสองร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนแคร่ไม้ มันเป็นร่างของคนป่าสองคนที่ตายไปเพราะถูกยิงนั่นเอง ถึงอย่างไรพิธีประหลาดนั้นก็ทำให้พวกเขาสนใจอยู่ไม่น้อย พวกมันทำอะไรกันนะลุง พรานน้อยตั้งกระทู้ น่าจะทำพิธีบูชาไฟก่อนจะเอาเราไปย่างกินละมั้ง พรานเฒ่าคำปันว่า ลุงก็พูดไป มันอาจจะทำพิธีศพให้กับเพื่อนมันที่โดนยิงตายก็ได้ ดูนั่นสิสองคนนั้นคนหนึ่งเป็นคนที่คุณดำรงยิงตาย ส่วนอีกคนเป็นคนที่ไกรยิงตาย ว่าแล้วพรานน้อยก็ชี้มือไปที่กลางกลุ่มคนป่า ที่ตอนนี้พวกคนป่ากำลังนั่งลงหลังจากลุกเต้นไปรอบๆชายคนนั้นเขากำลังทำพิธีอะไรหรือพราน นายดำรงตั้งกระทู้หลังจากที่เห็นว่าชายถือไม้เท้าที่ยืนอยู่กับศพ บัดนี้ชายผู้นั้นยื่นไม้เท้าหัวกะโหลกให้กับหนึ่งในชายสองคนที่ลุกขึ้นเดินเข้าไปหา ครั้นแล้วชายผู้นั้นก็รับเอามีดจากชายอีกคนพร้อมกับก้าวขึ้นไปนั่งคร่อมบนร่างของศพ พรานเฒ่าตาเบิกโพลงเมื่อเห็นตามที่นายดำรงว่า มันจะทำอะไรของมันวะ อย่าบอกนะว่า ยังไม่ทันที่พรานเฒ่าคำปันจะเอ่ยจบด้วยซ้ำ คนป่าร่างใหญ่ผู้ที่ขึ้นนั่งคร่อมศพเขาเงื้อมีดเล่มนั้นขึ้นสุดแขน ท่ามกลางความระทึกอันน่าประหลาดใจของคนทั้งสาม และแล้ววินาทีอันระทึกนั้นก็เกิดขึ้น ชายคนป่าผู้นั้นก็ปักมีดลงที่กลางอกของศพ ก่อนจะค่อยๆลากมีดกรีดผ่าลงมาจนถึงช่องท้อง นั่นมันยังไม่น่าสยดสยองเท่าวินาทีต่อมา เมื่อชายผู้ที่กรีดท้องศพล้วงมือเข้าไปในช่องท้องของศพ ก่อนจะดึงเอาตับเครื่องในออกมายกชูขึ้น มันจะเป็นเรื่องปกติหากว่าพวกเครื่องในนั้นมันเป็นของสัตว์ แต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าณตอนนี้มันเป็นของมนุษย์ วินาทีอันสยดสยองปนสะอิดสะเอียนก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนป่าผู้นั้นก้มหน้ากัดกินเครื่องในพวงนั้นก่อนจะเงยหน้าคำรามออกมาราวกับพอใจในรสชาติที่เขากินเข้าไป ฝ่ายพวกคนป่าพวกที่นั่งล้อมวงกันอยู่ตรงนั้น ต่างพากันลุกฮือขึ้นตรงไปที่ศพบนแคร่ไม้ก่อนจะพากันใช้มีดตัดชิ้นส่วนมนุษย์ออกมา บ้างกินสดๆตรงนั้นบ้างนำไปเสียบไม้ย่างไฟกิน ภาพนั้นมันทำให้คนทั้งสามต่างโกงคออาเจียนออกมาแทบจะในทันที พวกมนุษย์กินคนจริงๆด้วย ข้าไม่คิดเลยว่าพวกนี้มันจะมีอยู่บนโลก นึกว่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าของพรานกะเหรี่ยงขี้เมาเฉยๆพรานเฒ่าคำปันเอ่ยขึ้นก่อนที่จะขย้อนเอาของเก่าออกมาจากท้องอีกครั้ง ปืนเราอยู่ไหน เราต้องรีบออกจากที่นี่ นายดำรงพูดขึ้นด้วยอาการลนลาน ใช่เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนจะกลายเป็นอาหารของพวกมัน ดูสิขนาดพวกเดียวกันเองพวกมันยังกินลงไปได้ พรานน้อยว่า จะออกไปได้ยังไงล่ะมือและเท้าโดนมัดไว้สักขนาดนั้น จะใช้ปากกัดเชือกออกก็ไม่ได้ พรานเฒ่าคำปันว่าอย่างอ่อนใจ ลุงไม่มีคาถาคลายเชือกบ้างหรือ พรานน้อยว่า เออจริงด้วยไอ้ไกรมันเคยสอนข้าไว้บทหนึ่ง พรานคำปันกล่าวออกมาพร้อมกับทำท่านึกคิด งั้นก็รีบๆงัดออกมาใช้เลยครับพราน หากพวกนั้นกินไม่อิ่ม แล้วหันมาเอาเราไปกินอีก ผมนี่ไม่อยากจะคิดถึงสภาพของพวกเราเลย ว่าจะเป็นยังไงต่อไป นายดำรงว่า ใช่เลยลุงรีบๆเลยจะได้ไปตามหาไอ้ไกรกันไม่รู้ตอนนี้มันจะเป็นตายร้ายดียังไง พรานน้อยเอ่ยเสริม ก็ใจเย็นหน่อยสิวะให้ข้านึกก่อน พรานเฒ่าบ่นก่อนจะทำท่านึกอยู่ครู่ใหญ่ และต่อมาพรานเฒ่าที่ดูเหมือนนึกบทคาถาได้ก็รวบรวมสมาธิ นาทีต่อมาเสียงพร่ำบ่นคาถาก็ออกจากปากพรานเฒ่าด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ทางด้านนายดำรงและพรานน้อยตอนนี้สายตาของเขาทั้งสองจับจ้องเชือกที่ข้อมือของพรานเฒ่าอย่างไม่วางตา ใจคอยลุ้นว่าเชือกที่ข้อมือของพรานเฒ่าจะหลุดออกมาได้หรือไม่ อีกด้านพรานไกรที่เขาฟื้นกำลังขึ้นมาได้ประมาณหนึ่ง เขาส่องไฟฉายเดินฝ่าความมืดไต่ขึ้นเชิงเขาตามร่องรอยของพวกคนป่าที่มันทิ้งไว้ บ่อยครั้งที่เขาทิ้งตัวลงนั่งหอบหายใจ เพราะอาการอิดโรยและบอบช้ำและบ่อยที่จะเดินขึ้นเชิงเขาไกรต้องเปลี่ยนจากเดินเป็นคลานแทนก็หลายครั้ง อย่างไรก็ต้องกัดฟันเดินต่อไปเพราะชะตากรรมของทั้งสามคนนั้น มันขึ้นอยู่กับเขา ท้ายที่สุดไกรก็เดินขึ้นมาถึงบนสันเขาเตี้ยๆ เขาทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจถี่อย่างอ่อนล้าข้างๆโขดหินบนสันเขา สายตามองลงไปยังหุบเบื้องล่าง ตรงนั้นเขามองเห็นแสงไฟจากกองไฟที่สว่างวับวับแวมแวม อยู่ท่ามกลางหมู่เมฆไม้ ตรงกลางกองไฟเหล่านั้นเขามองเห็นกลุ่มคนหลายสิบกำลังทำอะไรสักอย่าง มาดูค่อนข้างวุ่นวายอยู่เล็กน้อยไกรรีบยันตัวลุกขึ้นหมายจะเดินลงไป แต่ทันใดนั้น ร่างของทหารผีมัคคยินก็โผล่มาพอดี การโผล่มาแบบไร้ซุ้มเสียงนั้นทำเอาพรานไกรถึงขั้นเกิดอาการตกใจตวัดปืนในมือขึ้นเล็งไปทางนั้นทันที อย่ายิงนะขอรับนี่กระผมเองมัคคยิน ทหารผีว่า ตกใจหมดเลย ผมนึกว่าเป็นพวกนั้น ไกรเอ่ยขึ้นพลางถอนใจแล้วถามต่อว่าแต่พวกผีกองกอยมันตามมาไหม ผีกองกอยพวกนั้นกระผมไล่มันกลับไปในที่ของพวกมันหมดแล้วขอรับ ว่าแต่พอจะรู้ไหมว่า คนป่าพวกนี้เป็นพวกไหน เผากินคนขอรับ ประโยคนั้นของมัคคยิน ทำเอาไกรหันขวับไปมองหน้าทหารผี สายตาของเขา เต็มไปด้วยคำถามและความวิตก มัคคยินเห็นเช่นนั้นก็กล่าว จากที่ได้ไปคุยกับท่านเจ้าป่า เกี่ยวกับบุคคลที่ท่านขุนกับพวกพ้องกำลังออกตามหาในขณะนี้ หนึ่งในบทสนทนานั้นท่านเจ้าป่าท่านได้กล่าวเตือน ให้ระวังพวกมนุษย์กินคนไว้ให้ดี พวกนี้มันชอบล่ามนุษย์ด้วยกันเอาไปกินเป็นอาหาร แล้วน้องชายของคุณดำรง เขายังอยู่ดีไหมครับ พวกเขายังอยู่ดีขอรับ เพียงแต่ว่า2 วันหลังจากนี้พวกเขาจะเข้าเขตดงมรณะ แต่ตอนนั้นความปลอดภัยใดๆ ก็มิอาจรับประกันได้ แม้กระทั่งเจ้าป่าก็เตือนว่า อย่าตามพวกนั้นเข้าไป ในดงนั้นมันมีพวกวิญญาณร้ายอมนุษย์รวมถึงสัตว์ร้ายนานานับประการ มัคขยินว่า ไกรฟังแล้วก็ได้แต่พยักหน้าเนิบๆเพียงเท่านั้น ตอนนี้สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของคณะที่พวกเขากำลังติดตามนั้น คือสวัสดิภาพของสหายพรานทั้งสองและผู้เป็นนายจ้าง ไกรสูดหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ จะสาวเท้าเดินลงไปตามทางลาดของสันเขาที่ทอดยาวสู่หุบเบื้องล่าง ตรงนี้ไปกับดักของพวกมันมีอยู่ทุกที่ หากเดินพลาดขึ้นมามีอันต้องจบชีวิตเป็นแน่ เดี๋ยวกระผมจะเดินนำไป ท่านขุนคอยเดินตามกระผมนะครับ ได้ งั้นนำหน้าไปเลย การเดินลงไปตามทางลาดโดยมีฐานผีนำหน้า ฝ่ายพรานไกรต้องคอยเดินอย่างระมัดระวังเนื่องจากตอนนี้เขาอาศัยเพียงแสงจันทร์ในการให้ความสว่างเท่านั้น เพราะถ้าหากใช้ไฟฉายพวกข้างล่างจะรู้ตัวถึงการมาของเขาเสียก่อนที่เขาจะลงไปถึง ทางด้านพรานเฒ่าคำปันที่ตอนนี้กำลังพร่ำบ่นคาถาคลายเชือกอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่หลายนาที กระทั่งความอัศจรรย์ก็บังเกิด เมื่อเชือกที่มัดมือของพรานเฒ่าค่อยคลายตัวออก นายดำรงเห็นเช่นนั้นถึงกับเบิกตาโพลงด้วยความประหลาดใจ เชือกหลุดแล้วพราน นายดำรงพูดออกมาด้วยความประหลาดใจ ลงเชือกหลุดแล้วรีบมาแก้มัดให้พวกผมเร็ว พรานน้อยร้อง ใจเย็นสิวะให้ข้าแก้เชือกออกจากตัวให้หมดก่อน พรานเฒ่าว่าจากนั้นแกก็สลัดเชือกที่ข้อมือจนหลุดก่อนจะก้มไปแก้มัดเชือกที่ข้อเท้าจากนั้นก็ปลดไม้ที่คอออก เมื่อตัวเป็นอิสระจากพันธนาการแล้วก็คลานไปแกะเชือกให้กับทั้งสอง ครู่ใหญ่ทีเดียวพวกเขาทั้งหมดจึงสามารถหลุดออกจากพันธนาการได้ และปัญหาต่อไปนั้นคือการที่จะแหกที่คุมขังออกไปเพราะรอบนอกนั้นมันเต็มไปด้วยพวกมนุษย์กินคน พวกมันเอาปืนและสัมภาระเราไปไว้ไหนวะ พรานน้อยพึมพำขณะมองไปรอบๆเพื่อมองหาสัมภาระของตน ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ นายดำรงพูดขึ้น ตรงไหนครับ พรานเฒ่ากำปันคลานเข้าไปหานายดำรงที่นั่งอยู่มุมด้านซ้ายของที่คุมขัง และก็ตามมาด้วยพรานน้อยเมื่อพรานทั้งสองมารวมกันอยู่ตรงนั้น นายดำรงก็ชี้มือไปที่เพิงพักหลังหนึ่งตรงหน้าที่อยู่ห่างไปราวๆสัก5 เมตรเห็นจะได้ ตรงเพิงพักตรงนั้นมีสัมภาระของทั้งสามคนกองอยู่ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เพียงแต่ของพวกเขา มันกลับมีของคนกลุ่มอื่นด้วย ของพวกไหนกัน พรานน้อยพึมพำออกมา ของพวกไหนก็ช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้พวกเรามาช่วยกันคิดหาวิธีออกจากตรงนี้กันก่อน พรานเฒ่าว่า ใช่แล้วครับ ว่าแต่เราจะออกไปเอาปืนได้ยังไงครับ นายดำรงทำท่าครุ่นคิด พรานน้อยหันไปมองหน้าพรานเฒ่าแล้วกล่าวว่า ลุงหายตัวไปเอาปืนมาหน่อยสิ พรานเฒ่าถอนใจ เอ้ยใจข้าหายตัวหรือ ข้าทำไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะพราน นายดำรงว่า พรานเฒ่าถอนใจอีกครั้ง ก็ต้องค่อยๆคิดต่อไปล่ะครับ ทางด้านพรานไกรที่ตอนนี้เดินลงมาจนถึงที่ราบเป็นที่เรียบร้อยเขาอาศัยเงามืดของสุมทุมพุ่มไม้ในการพลางตัว สายตาของเขาสอดส่ายไปมาเพื่อมองหาชาวคณะ แต่จุดที่เขาอยู่นั้นมันไม่สามารถมองเห็นได้ทั่ว ท่านมัคคยิน ขอรับท่านขุนมีอะไรหรือครับ เราแยกกันหาดูดีกว่า ว่าพวกมันจับสามคนนั้นไปไว้ที่ไหน มัคคยินพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อตกลงกันได้แล้วทั้งสองก็แยกกันไปคนละทาง ไกรมองซ้ายแลขวาพิจารณาดูแล้วว่าหากเขาเดินไปทั้งอย่างนั้น ไม่ไวเขาอาจจะถูกพวกคนป่าจับได้เป็นแน่ คิดแล้วเขาก็เอื้อมมือไปคว้าเด็ดเอาใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆมาใบหนึ่ง จากนั้นก็นำมาม้วนก่อนจะยกขึ้นจรดปริมฝีปาก พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอยู่อึดใจหนึ่ง จากนั้นก็ยกขึ้นทัดไว้ที่หู พลานั้นร่างกายของพรานไกรก็อันตรธานหายไป เมื่อมนต์กำบังกายสำฤทธิ์ผล ไกรก็ลุกขึ้นเดินออกจากที่กำบัง เขาเดินลัดเลาะมองดูไปตามเพิงพักน้อยใหญ่ที่แทรกตัวอยู่ตามเงาไม้ แต่ทว่ากลับไร้ซึ่งวี่แววของคนทั้งสาม ไกรเริ่มมีสีหน้าวิตกกังวลเพราะถ้าหากไม่เจอทั้งสามคนนั้นก็แสดงว่า พวกเขาอาจจะอยู่ที่กลางลานนั้นกับพวกมนุษย์กินคนเป็นแน่ ขณะนั้นเขาก็รู้สึกใจหายแวบ เมื่อความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว แต่อย่างไรก็ดีเขาก็ต้องสลัดความคิดนั้นออกไปก่อน บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้ คิดได้เช่นนั้นแล้วก็มุ่งตรงไปที่ลานกว้างใจกลางหมู่บ้านมนุษย์กินคนทันที เมื่อพ้นเขตเพิงพักภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น ทำเอาขาของพรานไกรหยุดชะงักทันที คนป่าหลายสิบกำลังชำแหละร่างมนุษย์ออกมากิน ภาพที่อยู่เบื้องหน้านั้นมันทำเอาไกรเกิดอาการผืดผอมจวนเจียนจะโก่งคออาเจียนออกมา เพียงแต่กลั้นใจอดกลั้นเอาไว้เท่านั้น ในแวบแรกที่เห็นไกรคิดว่าเป็นพรรคพวกของเขา แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว ร่างมนุษย์ที่พวกคนป่ากำลังชำแหละกินอยู่นั้น มันเป็นคนอื่นไม่ใช่สหายของเขา ไกรเดินอ้อมไปทางด้านหลังของพวกคนป่าสายตาสังเกตเห็นกรงที่อยู่ด้านหลัง เขาเดินพ้นกลุ่มคนป่าความดีใจก็แล่นเข้ามา ภาพที่เห็นนั้นคือคณะของเขายังมีชีวิตอยู่ไกรรีบวิ่งตรงเข้าไปหาทันที เขาวิ่งอ้อมมาหยุดตรงด้านหลังกรงไม้ เสียงฝีเท้าของไกรทำเอาคนทั้งสามที่อยู่ในกรงขัง ต่างพากันหันขวับไปทางเสียงฝีเท้านั้น ใครวะ พรานเฒ่าเอ่ยขึ้นมือข้างหนึ่งก็คว้าเอาเศษไม้มาถือไว้แน่น ไกรที่เห็นท่าทีเช่นนั้นของพรานเฒ่าก็รีบคลายมนต์บังตาออก ผมเองครับ ไกรคลายมนต์กำบังออกทั้งสามคนเห็นพรานไกรต่างแสดงสีหน้าดีใจออกมา ข้านึกว่าเองเสร็จพวกมันแล้ว พรานน้อยกล่าว ใช่ครับผมเห็นพรานโดนทั้งหอกและธนู คิดว่าจะไม่รอดเสียแล้ว นายดำรงเอ่ยเสริม ทีแรกตัวผมเองก็คิดแบบนั้นครับ แต่ยังโชคดีที่รอดมาได้ไกรว่าแล้วกล่าวต่อเอาล่ะ ตอนนี้เราหนีออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าครับ ว่าแล้วไกรก็ชักมีดซุยออกมาตัดเชือกที่มัดซี่กรงขังออก เฮ้ยไอ้ไกรเอามีดมานี่ข้าจะตัดเอง เองไปเอาปืนกับสัมภาระที่เพิงหลังนั้นให้พวกข้าที พรานน้อยว่าไกรได้ยินเช่นนั้นก็ส่งมีดให้พรานน้อยก่อนจะวิ่งไปที่เพิงพักหลังที่พรานน้อยชี้บอก เมื่อไปถึงไกรก็รีบเก็บปืนและสัมภาระของทั้งสามคนนั้น แต่เขากลับต้องสะดุดตากับกระเป๋าเป้ที่คล้ายกับของทหารใช้กัน ไกรรีบเปิดดูก็เห็นว่าในนั้นมีระเบิดมืออยู่หลายลูก ไกรเห็นเช่นนั้นรีบเก็บใส่ย่ามทันที ด้านพรานน้อยที่ตัดเชือกมัดซี่กรงขังจนสามารถปลดไม้ที่สานเปิดเป็นช่องสามารถมุดออกมาได้ โดยคนแรกที่มุดออกมานั้นคือนายดำรงผู้ที่สองเป็นพรานเฒ่าคำปัน และคนสุดท้ายคือพรานน้อยแต่ในขณะนั้นที่พรานน้อยกำลังมุดออกมาโดยมีพรานเฒ่ากับนายดำรงคอยช่วยดูลาดเลาอยู่นั้น ขณะนั้นเอง มนุษย์กินคนสี่คนพร้อมด้วยหอกมันได้ผละออกจากกลุ่มเดินตรงมาทางกรงไม้ ในขณะนั้นพรานน้อยได้มุดออกจากกรงขังได้ครึ่งตัว เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ก็เห็นว่าคนที่พวกมันจับมากำลังจะหลบหนี ไอ้คนป่าหนึ่งในนั้นตะโกนขึ้นสุดเสียงด้วยภาษาประหลาดของมัน เอาเฮ้ยรีบออกมาเลยน้อย พรานเฒ่าร้องพร้อมกับกระชากตัวของพรานน้อยออกมา ขณะนั้นหลังจากที่สิ้นเสียงร้องของไอ้คนป่า พลันพรรคพวกของมัน ก็ลุกฮือขึ้น พวกมันต่างคว้าเอาอาวุธประจำกายพร้อมกับวิ่งตรงมาทางคนทั้งสาม บ้างเงื้อหอกบ้างง้างธนูอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แต่ทว่าในขณะนั้นพวกคนป่าต้องชะงักไป เมื่อปรากฏร่างของบุคคลในชุดทหารโบราณขึ้นมาขวางหน้าของพวกมันอย่างฉับพลัน ทั้งในมือยังถือดาบชี้ไปทางพวกมัน ท่านมัคคยิน พรานเฒ่าเอ่ยขึ้น หนีไปขอรับกระผมจะถ่วงเวลาให้ มัคคยินว่า ซึ่งในตอนนั้นเองพรานไกรที่วิ่งไปเอาสัมภาระของทั้งสามคนนั้นก็กลับมาพอดี เมื่อทั้งสามคนได้ปืนกลับมาต่างก็ยกขึ้นประทับบ่าเล็งไปทางกลุ่มคนป่า คราวนี้เอาไงดีวะไกร พรานเฒ่าเอ่ยถามขณะยัดลูกปืนเข้ารังเพลิง ตามผมมาครับ อ๋อแล้วไอ้คนป่าคนไหนตามมา ยิงทิ้งได้เลย ไกรว่า เอาจริงเหรอพราน ไกรเดินเข้ามาหาพร้อมกับจับปืนไรเฟิลของนายดำรงพลางยกขึ้นกระแทกเข้าที่หน้าอก แววตาที่ดูซื่อๆของพรานไกรเมื่อครั้งก่อนตอนนี้เปลี่ยนเป็นดุดันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อกระทบกับแสงสว่างวอมแวมจากกองไฟ ดวงตาของพรานไกรจ้องที่ใบหน้าของนายดำรง จนทำให้เขามีความรู้สึกชนิดหนึ่งครั้นแล้วไกรเองก็เอ่ยขึ้นว่า คุณมองดูพวกมันสิครับ ในตอนนี้ ความคิดพวกมันมีเพียงสิ่งเดียว คือฆ่าพวกเรา หากพวกเราไม่เด็ดขาดกับพวกนั้นบ้าง พวกเราเอง ก็จะพบกับอวสานของชีวิตเป็นแน่ เอาล่ะ สิ่งที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ จะใช้มันปกป้องชีวิต หรือจะให้มันเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าก็เลือกเอาแต่สำหรับผมในตอนนี้ สู้เท่านั้นถึงจะรอด มันหมดเวลาที่จะเป็นคนดี ที่ทำให้ตัวตายแล้ว ประโยคนั้นของพรานไกรทำเอานายดำรงรู้สึกประหลาดใจขึ้นมา เขาก้มมองดูปืนที่อยู่ในมือพลางมองสลับไปที่กลุ่มพวกคนป่า พร้อมกับนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ตอนที่พวกนั้นได้กินเพื่อนร่วมเผ่าของพวกมัน เพื่อนร่วมเผ่าแท้ๆยังกินลงไปได้ไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานเลย และนับประสาอะไรกับพวกเขาหากไม่สู้ก็ไม่มีทางรอด คิดได้เช่นนั้นนายดำรงก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปที่กลุ่มคนป่าตามพรานทั้งสาม ผมจะยิงไปก่อน พวกมันตกใจ ให้รีบวิ่งตามผมเลยนะ อีกอย่างอย่ายิงมั่ว ประหยัดกระสุนไว้ เอาให้แน่ใจว่าโดนแล้วค่อยยิง ว่าจบไกรก็กระชากลูกเลื่อนส่งกระสุนเข้ารังเพลิง ก่อนจะยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปทางกลุ่มพวกคนป่า ซึ่งตอนนี้พวกมันยืนทำตัวเก้ๆกังๆอยู่ตรงหน้าฐานผีมัคคยิน รีบหนีไปขอรับท่านขุน มัคคยินร้องขึ้นเมื่อเห็นว่าพวกคนป่ากำลังมีท่าทีจะเข้าปะทะ ใครที่ตั้งท่าเล็งปืนไว้ ลั่นกระสุนออกไป กระสุนลูกปลาย9 เม็ดพุ่งออกจากปากกระบอกปืน เข้าเจาะร่างของคนป่ารายหนึ่งจนร่างนั้นเซถลาล้มหงายไปด้านหลัง คนป่ารายอื่นๆต่างตกใจกับเสียงปืนได้แต่เพียงหยุดนิ่งกับที่พลางหันมองหน้ากันไปมา ตามมาเร็ว ไกรร้องขึ้นหลังจากสิ้นเสียงปืนพร้อมกับวิ่งนำหน้าเลี่ยงออกไปทางขวา พรานเฒ่าคำปันพรานน้อยและนายดำรงเห็นเช่นนั้นก็วิ่งตามพวกคนป่าที่เห็นว่าพวกพรานไกรกำลังหนีไป พวกมันกลุ่มหนึ่งจึงแยกตัววิ่งตามไปเช่นกัน ความมืดที่สลัวลางไกรพาคณะลัดเลาะไปตามแนวต้นไม้อย่างระมัดระวัง ทางด้านหลังยังมีพวกคนป่าตามมาอย่างกระชั้นชิด จนพวกเขาต้องหยุดวิ่ง หันมาสาดกระสุนใส่อยู่หลายที ร่างแล้วร่างเล่าของพวกคนป่าที่ร่วงไปราวกับใบไม้ ทว่าพวกมันที่เหลือกลับไม่มีคนใดเลยที่จะยอมล่าถอย ราวกับว่าความตายที่พวกมันได้รับนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เอาไงดีวะไกร ดูท่าพวกนี้มันไม่กลัวความตายเอาซะเลย พรานเฒ่าร้องขณะวิ่งตามพรานไกร รีบไปที่เนินเขาข้างหน้าก่อนครับผมมีแผนรับมืออยู่ ไกรร้องบอก เนินเขาเตี้ยๆที่ทอดเงาดำทะมึนอยู่ไม่ไกลเท่าไรนัก ทั้งสี่คนวิ่งพลางสลับหันมายิงอยู่เป็นระยะ กระทั่งไปจนถึงเนินเขาไกรร้องบอกทุกคนให้รีบไต่ขึ้นไป เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ พร้อมกับร่างของพวกคนป่าที่ล้มถลายลงไปตามเนินเขา บ่อยครั้งท่ามกลางความสลัวของค่ำคืน ลูกธนูและหอกพุ่งเฉียดร่างของพวกเขา บางครั้งก็ชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด มัคคยินที่ตอนแรกหมายจะถ่วงเวลาคนป่าอีกกลุ่มหนึ่งได้ แต่ดูท่าทีแล้วมันไม่สนใจเขาเลย กลับวิ่งตามกลุ่มคนที่ไล่ล่าพวกพรานไกรแทน เขาจึงหายตัวมาโผล่ดักหน้าบนเชิงเขา จนทำให้พรานน้อยที่วิ่งนำหน้าขึ้นไป เกิดอาการตกใจยกปืนขึ้นยิงใส่ทันที เฮ้ย ยิงกระผมทำไมขอรับพรานน้อย ท่านมัคคยินเองหรือ พรานน้อยถอนใจหอบเมื่อเห็นร่างนั้นอย่างถนัด ผมคิดว่าเป็นพวกคนป่าซะอีกโผล่มาแบบนี้เป็นใครก็ยิงทั้งนั้นแหละครับ พรานน้อยว่า แล้วพวกมนุษย์กินคนอีกกลุ่มล่ะ พรานเฒ่าเอ่ยถาม พวกมันเหรอครับกำลังตามมาครับ มัคคยินว่า อ้าวไหนว่าจะถ่วงเวลาไว้ไงครับ พรานน้อยร้อง ก็พวกมันไม่สนใจกระผมเลยครับล่อก็แล้ววิ่งเข้าหาก็แล้ว มัคคยินกล่าวอย่างอ่อนใจ ลืมไปแล้วหรือ ว่าพวกที่มันเป็นพวกมนุษย์กินคน ไม่นิยมกินผี จะให้มันสนใจผีได้ยังไงล่ะ พรานเฒ่าคำปันว่า ก่อนจะวิ่งขึ้นเนินเขาต่อไป ทิ้งให้ฐานผีมัคคยินยืนทำหน้างงอยู่ตรงนั้น ที่พรานเฒ่าว่านั้นหมายความว่ายังไงขอรับท่านขุน มัคคยินหันไปถามผู้เป็นนาย ข้อนั้นช่างมันเถอะท่านมัคคยิน ตอนนี้หนีจากพวกนี้กันก่อนเถอะ ว่าแล้วไกรก็วิ่งขึ้นตามพรรคพวกไป ด้านหนึ่งของพวกคนป่าที่ไล่ติดตามมานั้น พวกมันยังไม่ยอมลดละ ราวกับต้องการจะจับคนเหล่านี้ให้ได้ แม้พวกมันจะโดนยิงตายไปก็หาได้สนใจไม่ แสงจากปากปลายกระบอกปืนสว่างวับแวมขึ้นเป็นระยะบนเชิงเขา พวกเขาไต่ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง ใครที่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นวิ่งรั้งท้ายก็หยุดวิ่ง หยุดทำไมวะไกร พรานน้อยเอ่ยถาม เมื่อเห็นว่าผู้เป็นสหายหยุดวิ่งพรานเฒ่าคำปันนายดำรง และฐานผีมัคคยินเองก็หยุดไปตามๆกัน ก็จะหยุดพวกมันไม่ให้ตามพวกเราอีกไง ประโยคนั้นทำให้พรานน้อยทำหน้าฉงน เอ็งจะทำยังไงวะ ขนาดปืนยังไม่กลัวเลย พรานเฒ่าเอ่ยขึ้น ไกรไม่ตอบเพียงแต่ล้วงหยิบเอาบางสิ่งออกมาจากย่าม พรานเฒ่าหยิบเอาไฟฉายออกมาเปิดส่องดู เมื่อแสงไฟส่องกระทบวัตถุในมือของพรานไกร พวกเขาก็ต้องทำตาโต ระเบิด ทั้งสามคนนั้นอุทานออกมาแทบจะพร้อมกัน เอ็งไปเอามาจากไหนวะไกร พรานเฒ่าว่าพลางเดินมาหา เจอที่กองสัมภาระในเพิงพักหลังนั้นครับ ไกรบอกแล้วเอ่ยต่อ เอาล่ะทุกคน ไปต่อเร็วเข้า ตรงนี้ผมจัดการเอง ท่านมัคคยิน พาพวกเขาไปที่ปลอดภัยด้วย ว่าแล้วไกรก็ชูระเบิดมือขึ้นเหนือหัวเป็นสัญญาณว่าเขาเตรียมจะขว้างระเบิด ทั้งสามคนกับหนึ่งผีต่างพากันวิ่งหนีขึ้นเนินเขาต่อไปอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีฐานผีเป็นผู้นำหน้าไป ฝ่ายพรานไกรที่คอยจังหวะให้พวกคนป่าที่ไล่ตามขึ้นมาเข้ามาใกล้อีกสักระยะ ภายใต้เงามืดแห่งรัตติกาลบนเนินเขา กลุ่มคนป่าหลายสิบคนกำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งแหวกดงหญ้าสูงขึ้นไปแสงจันทร์นวลสาดส่องให้เห็นเพียงเงาตะคุ่มของการเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มๆเท่านั้น และในขณะนั้นเองกลุ่มคนป่าที่กำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ แต่แล้วพลันก็มีวัตถุบางชนิดขนาดเล็กกว่ากำปั้น ลอยตกลงมาที่กลางกลุ่มของพวกมัน พวกนั้นต่างพากันทำท่าตกใจเล็กน้อย พร้อมกับหยุดอยู่กับที่ การทำเช่นนั้นของพวกมันเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เมื่อวินาทีต่อมาเสียงตูมใหญ่ก็ดังขึ้นกลางกลุ่มของพวกมันกลุ่มหนึ่ง เสียงระเบิดนั้นดังสะท้อนสะท้านไปทั่วหุบเขา ร่างของพวกคนป่า4-5 รายที่อยู่ใกล้กับระเบิด พวกนั้นถูกแรงระเบิดฉีกเป็นชิ้นๆในทันที บางส่วนลอยละลิ้วไปพร้อมกับเศษดินและใบไม้ ส่วนอีกเกือบ10 รายที่อยู่ในรัศมีถูกสะเก็ดระเบิดเข้าตามร่างกาย พวกมันต่างทรุดหวบลงกับพื้นทันที ฝ่ายพวกคนป่าอีกกลุ่มที่ตามมาต่างพากันหยุดหมอบอยู่กับที่ บ้างตกใจผุดลุกผุดนั่ง บ้างกลิ้งไปมาด้วยอาการลนลาน เนื่องจากพวกมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นาทีต่อมา หลังจากระเบิดลูกแรกส่งลงไปได้เพียงเสี้ยวอึดใจ ท่ามกลางความมืดเศษหินเศษดินฟุ้งกระจายไปทั่ว รวมถึงเศษอวัยวะมนุษย์ที่ผสมปนเปล่องลอยไปตามแรง กระจายเกลื่อนไปทั่วเนินเขาบริเวณนั้น คราวนี้หลังจากสิ้นเสียงของระเบิดชุดที่สอง ความวุ่นวายก็บังเกิดขึ้นตรงเนินเขาถัดลงไป พวกคนป่าที่เหลือรอดเพียงหยิบมือต่างพากันวิ่งกลับลงไปด้วยอาการลนลาน พร้อมกับตะโกนโหวกเวกโวยวายเป็นระยะ ทิ้งไว้แต่เพียงซากศพกับร่างผู้บาดเจ็บที่นอนร้องโอดโอยตามดงหญ้าและพุ่มไม้บนเนินเขา ไกรที่ยืนดูผลงานของตัวเอง ก็เกิดอาการหดหู่ใจไม่ใช่น้อย เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นภาพพวกนี้มาแล้วจากสงครามเวียดนามที่เขาได้เข้าร่วม หลังจากกลับภาพเหล่านั้น ยังคอยหลอกหลอนเป็นภาพติดตาของเขาอยู่ ทั้งภาพสหายร่วมรบที่ตายต่อหน้า ทั้งภาพของข้าศึกที่นอนร้องโอดโอยจากคมกระสุนและระเบิด เหตุนี้เองที่ถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่ปลิดชีพคนด้วยกัน เพราะการฆ่าใครสักคนมันเป็นเรื่องง่าย แต่การที่จะสลัดภาพใบหน้าของคนที่เราฆ่าออกไปจากความทรงจำนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากกว่า ไกรมองความเคลื่อนไหวของพวกคนป่าอยู่ครู่หนึ่ง เสียงสูดหายใจเข้ายาวๆของเขาดังขึ้นอย่างแผ่วเบา ก่อนเขาจะค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมา ครั้นแล้วก็หันหลังเดินไต่ขึ้นเนินเขาขึ้นไปสมทบกับพรรคพวกด้านบน ทุกคนหยุดดูตั้งแต่เสียงระเบิดดังลูกแรก พวกมันยอมถอยไม่ไกล พรานเฒ่าเอ่ยถามเมื่อไกรเดินขึ้นมาถึง พวกมันยอมถอยไปแล้วครับ ไกรว่าพร้อมกับหันหลังกลับไปดูเบื้องล่าง ภายใต้แสงจันทร์สลัวที่พอมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ เงาตะคุ่มหลายสิบกำลังวิ่งไต่ลงเนินเขาอย่างร้อนรน พวกเขายืนดูอยู่อีกอึดใจหนึ่ง พวกคนป่าเหล่านั้นได้หายลับสายตาไป ครั้นแล้วก็เดินทางขึ้นเขากันต่อไป